อากาศก็เริ่มวิปริต ฟ้าคะนองและแลบอยู่แปลกปลาม แผ่นดินไหว ภูเขาแตกแยก ประหนึ่งเป็นการไว้อาลัย แด่องค์พระมหาไถ่ฉะนั้น เมื่ออากาศเกิดวิปริตดังนี้ ทำให้ทหาร รู้สึกตกใจเป็นอันมาก แต่เมื่อรวบรวมสติได้แล้ว ต่างก็หันหน้าเข้าปรึกษากัน ทหารคนหนึ่ง ได้เอาทวนแทงสีข้างพระมหาเยซูเจ้า เพื่อให้เป็นที่แน่ใจว่า พระองค์สิ้นพระชนม์จริงณยอดเขากัลวาริโอนี้ นอกจากพระมารดา องค์ที่ยืนอยู่ข้างพระหัตถ์เบื้องขวา มาริอามักดาเรนา ซึ่งซบอยู่แทบมหากางเขน และยวง สานุศิษย์ที่รักของพระองค์แล้ว พวกยูเดล ยังได้ทิ้งพระภูษาของพระองค์ ซึ่งพวกมัน ได้ถอดออกจากพระวรกาย ก่อนที่จะนำพระองค์ไปตรึงณกางเขน ทหารคนหนึ่ง ได้หยิบพระภูษานี้ขึ้นมาพิจารณา ซึ่งตามตำนานกล่าวว่า พระภูษานี้ พระองค์ทรงสวมแต่ปฐมวัย เมื่อทรงเจริญวัยขึ้น พระภูษานี้ ก็ขยายโตขึ้นตามพระวรกาย ไม่มีรอยเย็บหรือตะเข็บต่อกันประการใดเลย ทหารที่เหลืออยู่ ก็เข้ามาพิจารณาดู เมื่อเห็นเป็นของแปลกประหลาด ต่างก็แย่งกันเป็นเจ้าของของพระภูษานี้ ในพระคัมภีร์กล่าวว่า ทหารทั้งสาม ได้ทำการทอดเต๋าเพื่อเสี่ยงโชค ที่จะได้พระภูษาเป็นกรรมสิทธิ์ เมื่อได้ทอดเต๋าแล้ว ปรากฏว่า ทหารคนหนึ่งในทั้งหมดนั้น ได้แต้มสูงกว่าเพื่อน จึงได้พระภูษานี้ไป แล้วทหารเหล่านั้น ก็ลงจากเขากาลวาริโอ เพื่อนำความกลับไปรายงานให้ปองซิโอปิลาโตทราบ หลังจากปองซิโอปิลาโต ได้รับรายงานจากทหารเหล่านั้นแล้ว ยอเซฟ ชาวอาริมาเทอา ผู้เลื่อมใสต่อพระมหาเยซูเจ้า ได้ไปขอรับพระศพ ต่อปองซิโอปิลาโต เพื่อนำไปบรรจุไว้ในคูหา ซึ่งปองซิโอปิลาโต ก็ได้อนุญาต แต่ได้ให้ทหารทั้งหมดนั้น ติดตามไปดูการบรรจุพระบรมศพ และให้เฝ้าคูหานั้นไว้ด้วย โดยเกรงว่า จะมีผู้มาลักพระบรมศพไป ยอเซฟ กับนิโคเดโม และพรรคพวกอีกสี่คน พร้อมด้วยทหารเหล่านั้น จึงเดินทางมา เพื่อรับพระบรมศพของพระมหาเยซูเจ้า ลงจากกางเขน แต่ก่อนที่จะจัดการ รับพระบรมศพ ยอเซฟกับพรรคพวก จึงได้ทูลขออนุญาต ต่อพระมารดา ซึ่งทรงประทับคร่ำครวญอยู่ณที่นั้น พระมหาปรมัตถ์ ยอเซฟนิโคเดโม กราบทูลพระมารดา เพื่อขออนุญาต นำพระศพของพระมหาเยซูเจ้า ลงจากกางเขน
ข้าแต่ พระมารดา เจ้า ข้าพเจ้า ทั้งสองกราบพระบาทา ขอ ได้ทรงพระมหากรุณา โปรดอนุญาตให้ข้าพเจ้าทั้งสอง ได้เชิญพระกายาพระบุตรอันประเสริฐของพระองค์ลงจากกางเขน บัดนี้ได้ เวลาแล้ว ข้าพเจ้า จะ ขอรับแห่ พระศพ ของพระมหา จารย์เจ้า นำไป บรรจุไว้ ใน คูหา ใหม่ ที่ข้าพเจ้าได้จัดแต่งไว้ รับพระศพ พระบุตรที่สุดเสน่หา ของพระมารดา เจ้า
พระมารดา ดำรัสตอบ ยอเซฟนิโคเดโม
โอ้ ท่านทั้งสองเอ๋ย ท่านเป็นบุตรผู้